สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
อยู่ที่เดียว
BALCONY COURTYARD
บาร์โคนี่ ดูตรงนี้
นี่มีโต๊ะกินข้าว
มีตรงนี้ด้วย
มีโซฟาใช่ไหม ห้อง luxury มีตู้เย็น มีไมโครเวฟด้วย โชว์เคยมาที่นี่หนึ่งครั้งแล้ว ที่นี่ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีระเบียงออกไป โชว์ชอบที่นี่ไหม
ชอบครับ หัวจะหัก
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
ฮาบูแลนด์
เราจะไปเล่นมินิฮาร์เบอร์แลนด์กัน
เธอจะเป็นเล็ก
พร้อมยัง พร้อมยัง
พ่อแน่เลย
ต้องใส่แมสด้วย อ้าวแมสหาย ไปติดแมสแล้ว โชว์จะแต่งหน้าให้มาเหรอ ไดผมให้เหรอ เป็นช่างเหรอ ช่างอะไร ช่างเสริมสวยเหรอ นี่พี่ทำแบบนี้
อ๋อ
ไม่ใช่ทำที่หน้าโชว์เลย
ไม่เอาให้มา
เฮ้ยไม่เอาสกปรก ไม่เอาสกปรก
ไม่ต้อง
นี่มาทาเล็บให้
ต้องมาทำ
ทาเล็บให้ค่ะทาเล็บให้มา โชว์จะทาเล็บให้มาแล้ว สีอะไรคะ สีอะไรคะ
จะระวัง แล้วก็อีกอันหน้าหนึ่งครับ
นี่
อีกสีหนึ่งครับ
สีหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ย เขามีที่หนีบผมด้วย
ไม่ใช่
<laughs> จะมายุ่งอะไรกับผมฉันเนี่ย อะไรนะถามว่าอะไรนะ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
เอาสีไหนครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าอะไร
ใบทาตา
อ่ะสีอะไร สีอะไรดิ ชอบสีอะไร สีอะไร
รวมสีหมด
อ่ะ ทาปลอมๆ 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 แต่หน้ามาเป็นสิว สวยยัง
สวยแล้ว อันนี้อะไรทางนี้
อ่ะ ทำตรงแมส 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 อย่าให้โดนแก้มเดี๋ยวมันสิว ป้าลูกอยากเป็นช่างแต่งหน้านะ ลูกอยากเป็นช่างแต่งหน้า สวยยังคะ
สวยแล้วครับ
อันนี้คืออะไร มัสคาร่าเหรอ ลิปสติกนะคะ ลิปสติกอะไร
ทำไปแล้วครับ
เป่าผมให้ไหม เป่าผมยัง มีที่เป่าผมไหม ฟู ฟ
ทุ่งเป่าผม
ู เอามันต้องมีเสียงด้วย อันนี้อะไรอ่ะครีมหมออาทาเอ้ย <laughs> ครีมทาผิวทาผิวให้ผิว
ตึ๊ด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 
ถ้าเสร็จแล้วเหรอคะ มีอะไรอีกหมดแล้ว ไปดูตรงอื่นกันเอามานี่
มันนี่ครับ
หิวน้ำอยากกินน้ำครับ
ไม่อยากกินอะไรครับ
อยากกิน มีอะไรขายบ้างอะ มีอะไรขายบ้าง มีอะไรขายบ้างเอาน้ำแตงโมปั่นได้ไหม เอาน้ำแตงโมปั่นใส่กล้วยได้ไหมคะ
ถ้าอยากกินอันนี้ก็ให้ด้วย
ไหนอะ
นี่ครับ
มีปลาด้วยเหรอ ล้างมือยัง
ยังลืม
อุ๊ยสกปรกอ่ะไม่กินนะ เราต้องล้างเนื้อสัตว์ด้วยนะ
เอานมไหมครับ เมื่อกี้บอกหิวน้ำ
อยากกินน้ำแตงโมค่ะ
แตงโม
เขามีฝาปิดด้วยนี่ ปิดฝาแล้วเสิร์ฟใหม่ แค่เดนอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรครับ
หมู
กินได้เลยไหม
หนึ่งครับ
ต้องใส่ฝาด้วยเหรอ ล้างมือยัง
ล้างแล้วเมื่อกี้
เขามีของเล่น มีอะไรบ้างอะโชว์ดูสิ เยอะมาก เหมือนที่บ้านบ้างไหมมีเหมือนที่บ้านไหม อันไหนเหมือนที่บ้านบ้าง อันไหนเหมือนที่บ้าน
ไม่จะมีกับเซร่า
จริงเหรอ
ไม่จะมี
จริงเหรอไม่เหมือนเลยเหรอ หนึ่งสองสามลงไปเลย คนขับวินไปไหนไม่ใช่คนขับวินเปล่าไม่ใช่ <laughs> เหมือนเลยอะเหมือนคนขับวินเลยอะโชว์ <laughs> มาคิดว่าชุดไอ้เนี่ยวินมอไซค์แหละที่มันไม่ใช่นะ นักดับเพลิงเหรอเหมือนวินมอไซค์อะ เหนื่อยกันบ้างไหมเนี่ย เหนื่อยกันบ้างไหมเนี่ย ทำไมมันเร็วจังอะ
ไม่เลิกกับ
ใครกินหมดก่อนจะได้เล่นน้ำก่อน
หนูกินมาก่อนแน่
โอเค ดูซิใครจะได้เล่นน้ำก่อน มาม้าแน่ มาม้ากินหมดก่อน
โชกุนได้5หนูได้6โชได้7ฉันได้10
ไหนกันเล่นอะไรกัน
ไปว่ายน้ำกัน
ว่ายเป็นเปล่า
ว่ายเป็น ดูว่ายเป็น
ไม่ยอมลงไม่ยอมลง
ไหนอ่ะ
ไม่ลื่น ทำจริงกินแต่ไข่เจียวแล้ว น่าจะเป็นไข่แล้ว ไปกันจริงๆ สบายไหม
ไม่
มีสกูตเตอร์ด้วย
ฮะ
โอ้ ปั่นเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีการทำความสะอาดตลอดนะ ใหญ่มาก โชว์ใหญ่นะเนี่ย อ่ะไปสิ
วนหลายรอบ
ไปสิ
เอาไว้คนเดิน
ไปได้ ไปได้เปล่า จะไปได้เปล่า
ไปได้โอ้ยาวไหม
ยาว
ยาวมาก
กำเบรกด้วยนะกำเบรกด้วยนะ โอ๊ยเก่งจังเบรกได้ด้วยอ่ะไปต่อไปต่อ ค่อยเบรกตอนมันเร็วๆอ่ะ มันเร็วไหม <laughs> จะถึงไหมเนี่ยวันนี้
ถึงสนามเส้นชัยแล้ว เอามาวิ่งไม่ถึงหรอก
ทำไมอ่ะเพราะว่าอะไร
ถึงแล้ว
จริงเหรอ อ่ะไปสิ
ไปตรงนู้น
นี่อ่ะตรงไปตรงนู้นเลย
โอ้ยอยากได้น้ำมัน
มันเปียก
แต่มันไม่มี
ปั่นจักรยานไปเก็บ ปั่นไป ปั่นตรงไปเลย ตามทางเลย
ขนาดลูกบอลน่ะ
ไม่ชนหรอก ปั่นไป มีสนามฟุตบอลให้เล่นใช่ไหม โชว์เล่นเป็นเปล่า
เล่นเป็น
เอาปั่นไปเร็ว ปั่นเร็ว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 
ไปหาลูกบอลอ่ะ บอลไปไหนอ่ะ
นั่นแหละตามทางเลย
ตามหาลูกบอลนะ
<laughs> ลูกบอลต้องไปถามพี่เขาครับ ไปไหนครับ
กินข้าว
ที่ไหนอ่ะ
ที่ ห้องอาหาร
เดินไปเกาก้นไปเหรอ หมูปิ้งก็มีเหรอ ไก่ทอด อย่าจับ อย่าจับ เอาอะไรจะกินอะไร
คืออะไรคืออะไร
เบี้ยมังกร
อันนี้
แคนตาลูป กินอะไรเนี่ย สปาเกตตี้ ข้าวเหนียว
ไม่รู้ฮะ
อร่อยไหม กินอะไร ข้าวเหนียวอ่ะ เขย่าดิ อาหารที่นี่เขามีเยอะอยู่นะ กินข้าวเสร็จแล้วก็มาปล่อยพลังเหรอ เข้ามาปล่อยพลังไงล่ะ มาพลังหมดละ
พลังหมดเลยค่ะ
หมดปะ
หมดเลย
งั้นก็กลับบ้าน
ไม่ คือใช้แบบนี้
ใส่แมสดีๆเลย ทำอะไร
ทำเหมือนน้องไอ้อ้วน
อุ้ยสบายจังเลย ใครทำอะไรให้เนี่ย เวียนหัวมากเลย โทรมาอ้วกได้นะมาเพิ่งกินอิ่มนะ เหนื่อยอะ หนักไหมมาหนักไหม
หนัก
ไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์เมื่อกี้สนุกไหม เล่นเสร็จแล้วก็กินไอติมเหรอ กินไอติมเสร็จแล้วทำอะไรต่อ อาบน้ำอาบน้ำเสร็จทำอะไรต่อ
กลับบ้าน บาย